เอ้า อู้ เฮ้ย จั่งใดนี่ พี่น้อง ปลาค่อน้อยมาอีกโตละ โดดขึ้นมาจั่งใดนี่ ครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ เนาะ พี่นามาจับเขียด ก็เลยเบ็ดมาปักไว้นำ นี่ ใส่เขียดไปนำ ดินมันแห้ง บ่ค่อยมีเขียดเนาะ มันพอดีมันมีเขียดเก่าอยู่ นี่ อีกหลัง เห็นไหมครับ นั่นอีกหลังหนึ่ง ฝนบ่ตก ปกติบนถนนนี่มีเขียดหลายๆ พี่น้อง เอ้า ปลาค่อโดดมาจั่งใดนี่ อู้ พี่นาบ่ได้เอาไฟมานำมันเนาะ อีกอันหนึ่ง เห็นบ่ นี่ ข้ามมานี่ ข้ามมาจากฮ่องเหมือง พี่น้อง กระโดดข้ามมาเนาะ เขียดก็บ่มี พี่นาขอเก็บก่อนเด้อ นี่ อู้ กระชังก็บ่ได้เอามา แห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว กระชังก็ใส่ปลาก็บ่ได้เอามา ว่ามาปักเบ็ดเฉยๆ ท่านผู้ชม เห็นบ่ ใส่ไปละ ไปเดินไปหาจับเขียดต่อ เขียดก็บ่ขึ้นเลย ฝนบ่ตก เอ้า อู้ เฮ้ย จั่งใดนี่ พี่น้อง ปลาค่อน้อยมาอีกโตละ โดดขึ้นมาจั่งใดนี่ จั่งซั้นเดี๋ยวพี่นาสิปักไว้หม่องนี้เนาะ นี่ นี่ มาอีกโตละ นี่นี่โตหนึ่ง เห็นบ่ อู้ ปลาค่อน้อยมาอีกโตละ กระโดดขึ้นมาข้ามไปจั่งใดนี่ สิข้ามไปหาน้ำบ่ โอ้ ได้สองโต เบ็ดบ่ทันได้ปักอยู่ พี่น้อง ไป เขียดก็จับบ่ได้ เอาเขียดเก่า พุ้น โอเค เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ ครับ พี่น้อง พี่นาปักเบ็ดต่อเนาะ นี่ ในฮ่องเหมืองนี่แหละ เมื่อกี้เก็บปลาขึ้นมาเนาะ หลังนี้ลองเอาเขียดที่ตายแล้วใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมื้อเช้าครับ สิได้โตบ่ หลังนี้ที่พี่นาปักไว้แล้ว เกือบ 4 ทุ่มกว่าครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันเนาะครับเนาะ มายามนำกันตอนเช้า ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ